เธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับแม่ครูแพนอีกแล้วนะคะ ในเรื่องสระไอไม้ม้วนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระไอไม้ม้วน นะคะ วิธีการเขียนสระไอไม้ม้วน ค่ะ เรามานะคะ รู้จักกับสระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้หน้าพยัญชนะต้นนะคะเด็กๆ เด็กๆอ่านออกเสียงพร้อมกันไอ ไอ เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้คำนะคะ โดยการแจกลูกนะคะ อ่านแจกลูก สะกดคำนั่นเองนะคะ คำที่หนึ่งเลยค่ะ นะคะ ไก กอไอไก ใจ จอไอใจ ไต ตอไอไต ใบ บอไอใบ ใส สอไอใส ใย ยอไอ ใย ใน นอไอใน เอาไว้ค่ะ ใช้ ชอไอชัยไม้โทใช้ ของใช้อย่างนี้นะคะเด็กๆ คอรอไอใคร ของใคร ใครมา นั่นใคร แบบนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ ไป หอนำมอออกเสียงเป็นหมอ หอมอไอไหมไม้เอก ไม่ ต่อไปค่ะ ให้ หอไอไหไม่โทให้ ไต้ ตอไอไตไม่โทไต้ เมื่อเราอ่านแจกลูกเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง ตาใส ใจดี ใบชา น้ำใส นออำนำไม่โทน้ำ น้ำใส ค่ะ ในคู ใบหู มีใย บัวมีใยนะคะลูก ต่อไปค่ะ สะไพ บ้าใบ ต่อไปนะคะ เมื่อเรา อ่านเป็นคำแล้วต่อไปเราจะมาฝึกอ่านเป็นประโยคกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ประโยคที่หนึ่ง ปลามีตาใส ไปค่ะ ปลาอยู่ในน้ำ พี่ดูเงา ในน้ำ หมาดูเงา ในน้ำ พ่อถือใบชา ฉันมีใบหู ย่ามีใบโหระพา อ่านประโยคเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาฝึกอ่านเรื่องกันนะคะเด็กๆ ต่อไปเราอ่านเรื่องนะคะ ไปอ่านเรื่องกันเลยค่ะ
อ่านเรื่อง พ่อพาฟ้าใส ไปดูโลมา กะเรือใบ ในทะเล น้ำทะเลมีสีใส ฉันดีใจที่พ่อใจดี พ่ออยู่ในใจฉัน